ชาภาษาอังกฤษ Access สอง นะครับสำหรับนักเรียนชั้นม .สอง ทั่วประเทศนะครับ ที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ คือหน้าปกสีเขียวอย่างนี้นะครับผม โอเคครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ หน้าที่ ยี่สิบห้า นี้เป็นหลักไวยากรณ์นะครับ คือ grammar หลักไวยากรณ์นะครับ จะเรียนเรื่อง present simple tense และก็ present continuous tense นะครับ ก็คือเรื่อง tense นั่นเอง tense สอง tense นี้นะครับนะ ใช้ในกรณีไหนบ้าง แล้วก็มีโครงสร้างอย่างไร นักเรียนต้องจำโครงสร้างให้ได้นะครับ present simple tense นั้นคือประธานบวก verb ช่องหนึ่ง subject นะครับก็คือประธานบวก verb ช่องหนึ่ง ส่วน present continuous tense นะครับคือประธานบวก is am หรือ are บวก verb ing นะครับ นี่คือโครงสร้างจำโครงสร้างนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็จะทำได้เลยนะครับคำสั่งบอกว่า read จงอ่าน the table ตารางข้างล่างนี้นะครับ ให้ find จงหา example ตัวอย่างในเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องที่เรียนมาข้างบนนะครับนะว่าประโยคไหนเป็น present simple ประโยคไหนเป็น present continuous เขาบอกว่า present simple tense นั้นนะครับจะใช้พูดถึงความเป็นจริงนะครับ บอกเล่าถึงความเป็นจริง facts นะครับความเป็นจริงทั่วๆไป routine สิ่งที่กระทำเป็นประจำกิจวัตรนะครับ habit หรือว่าอุปนิสัยใจคอ and permanent state คือสิ่งที่มันเป็นอยู่แล้วจำตามธรรมชาตินะครับ ต้องใช้ present simple tense นี่คือคำแปลนะครับ เช่นตัวอย่างว่า they live in Thailand นะครับ พวกเขาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ซึ่งเป็น permanent state หมายถึงเป็นสิ่งที่เป็นอยู่แล้วอย่างถาวรนะครับ เดี๋ยวคุณครูแปลว่าคนไทยไม่ใช่คนไทยนะครับ they they คือพวกเขา คือพวกเขาอาศัยอยู่ในประเทศไทย เพราะเขาเป็นคนไทยนะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับนะ They don't work on Sunday หมายถึงวันเสาร์อาทิตย์นั้นนะครับ เขาจะไม่ทำงาน เพราะเป็น routine คือเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วว่าต้องหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ นี่ข้อที่สอง ข้อที่สาม The sun sets in the west พระอาทิตย์นะครับจะตกในทางทิศตะวันตกนั่นคือเป็น fact คือเป็นข้อเท็จจริงนะครับนะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติ Does he go to school on Saturday? เขาไปโรงเรียนนะครับในวันเสาร์หรือไม่จะเป็น habit นะครับเป็นอุปนิสัย เพราะวันเสาร์อาทิตย์นั้นโรงเรียนจะปิดนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นถือว่าใช้ใน present simple tense แล้วคำที่จะบ่งบอกว่าเป็น present simple uh, present simple tense นั้นก็คือเขาเรียกว่า time expression นะครับ เช่นคำว่า every day นะครับ ทุกๆวันคำเหล่านี้จะใช้ใน present simple tense นะครับ on Mondays นะครับใช้ใน present simple tense Monday เติม s นะครับหมายถึงทุกๆวันจันทร์นะครับ in the summer ในฤดูร้อน twice a week อาทิตย์ละสองครั้ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถือว่าเป็น present simple คำเหล่านี้นะครับ ทีนี้เรามาดู present continuous กัน present continuous เนี่ยนะครับนะเขาบอกว่า To talk about action เพื่อที่จะพูดเกี่ยวกับการกระทำที่ happening นะครับที่กำลังเกิดขึ้น now ในตอนนี้นะครับ หรือ future arrangement arrangement ก็คือการจัดการที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คือนะครับเหตุการณ์ที่กำลังกระทำอยู่ในตอนนี้ และเหตุการณ์ที่คิดว่าจะกระทำในอนาคตนะครับ คือแทนคำว่า will นั่นเอง ซึ่งในใน ประเทศอังกฤษนะครับเขานิยมใช้กันอย่างมากนะครับนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีนะครับว่าเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์กำลังกระทำอยู่หรือว่าจะกระทำ เรามาดูข้อแรกกัน Look at her ดูที่หล่อนคนนั้น ดูที่ผู้หญิงคนนั้น She is wearing a lovely dress หล่อนกำลังสวมใส่ชุดที่น่ารักกำลังสวมใส่ชุดที่น่ารักเนี่ยไม่ได้หมายความว่ากำลังใส่อยู่นะครับ คือใส่อยู่แล้วนี่แหละนะครับ แต่ว่าในภาษาอังกฤษเขาใช้ว่ากำลังใส่อยู่ คือยังไม่ได้ถอดออกนั่นเองนะครับนะ ก็หมายถึง now ตอนนี้ แต่ถ้า I'm not having a party this Saturday นะครับ ฉันนะครับจะไม่มีงานปาร์ตี้นะครับในวันเสาร์นี้นะครับ I am not having แปลว่าจะไม่มีนะครับ ต้องแปลว่าจะ เพราะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ จะแปลว่าฉันกำลังมีปาร์ตี้ในวันเสาร์นี้ วันเสาร์นี้ไม่ได้นะครับ เพราะมันยังไม่ถึงนะครับนะ ข้อที่สอง Are you going to the cinema tomorrow? Are you going to นะครับ ไม่ได้แปลว่ากำลังไปนะครับ ต้องแต่แปลว่าจะไปเหมือนกันนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน tomorrow เห็นไหมครับ มีคำว่า tomorrow เพราะฉะนั้นนะครับ future arrangement นะครับ ก็คือเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เราจัดการไว้ในอนาคต คำที่แสดงถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ หรือว่าใน present continuous นี้ก็คือ now now ก็คือเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ at the moment นะครับ ในขณะนี้หรือว่า at the present ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นเหตุเป็นคำที่แสดงให้เห็นว่าเป็น present continuous tense นะครับ หรือคำว่า tomorrow นะครับ ซึ่งเป็นคำที่ future arrangement ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ หมายเหตุนะครับโน้ตแปลว่าหมายเหตุ หมายเหตุก็คือว่าคำกริยาบางคำกริยาเหล่านี้ เช่นคำว่า want คำว่า believe คำว่า like คำว่า need นะครับ want แปลว่าต้องการ believe แปลว่าเชื่อ like แปลว่าชอบ need แปลว่าจำเป็นต้องนะครับ ไม่ใช้ในรูปของ present continuous tense นะครับ เช่นตัวอย่างว่า I want to make a cake นะครับ ซึ่งแปลว่าฉันต้องการที่จะทำเค้ก ห้ามใช้ว่า I am wanting to make a cake นะครับ ฉันกำลังต้องการที่จะทำเค้ก ไม่ใช่นะครับกำลังต้องการเขาไม่ใช้นะครับ ต้องการต้องการไปเลยนะครับกำลังเชื่อก็ไม่ใช้กำลังชอบก็ไม่ใช้นะครับกำลังต้องการจะหรือกำลังจำเป็นต้องก็ไม่ต้องนะครับ ใช้เป็น present simple ได้เลยนะครับนะ นี่คือข้อสังเกตหมายเหตุนะครับนะ โอเคครับ คุณครูไปเร็วเลยไปหัวข้อที่ เจ็ด หัวข้อที่ เจ็ดเขาบอกว่าให้ put the verb ให้นำคำกริยานะครับ in bracket ในวงเล็บนะครับ ในวงเล็บเนี่ยนะครับทำให้เป็น present simple tense หรือว่า present continuous tense ก่อนอื่นนักเรียนต้องนึกก่อนนะครับว่า present simple นั้นใช้ในกรณีบอกเล่าข้อเท็จจริง แล้วก็งานประจำเหล่านี้เป็นต้นนะครับ แต่ present continuous tense นั้นใช้ในเหตุการณ์ที่กำลังกระทำหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับ Hi Jane สวัสดีเจน Guess what ให้ทายดูซินะครับนะ we we คำว่า have ในวงเล็บเนี่ย party tomorrow tomorrow นะครับ แปลว่าพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นให้ใช้นะครับ present continuous แต่ว่าเวลาแปลไม่ได้แปลเป็น present continuous นะครับ ให้แปลว่าจะ นักเรียนเข้าใจนะครับ เพราะว่าได้เรียนมาแล้วเมื่อกี้ว่า รูปแบบของ future อ่ารูปแบบของ present continuous tense นั้นหมายถึง future arrange arrangement นะครับ คือเหตุการณ์ที่เราจะจัดการขึ้น กำลังคาดคิดว่าในอนาคตจะเกิดขึ้นนะครับ ก็แปลว่าเราจะมีนะครับนะ เราจะมีงานปาร์ตี้พรุ่งนี้ It is Tom birthday มันจะเป็นวันเกิดของทอม We are busy very busy พวกเราจะยุ่งกันอย่างมาก At the moment ในเวลานั้น Dad คุณพ่อจะ is doing จะทำนะครับนะจะทำหรือกำลังทำก็ได้นะครับ some last minute shopping ก็คือไปซื้อของในวินาทีสุดท้ายแล้วนะครับ last minute Mom คุณแม่นะครับ is tidying ก็จะจัดห้องอจัดบ้านนะครับให้เรียบร้อย หรือกำลังจัดก็ได้นะครับ จัดจัดก็ได้ John and I จอห์นและฉัน are helping her กำลังช่วยนะครับกำลังช่วยคุณแม่ Tom doesn't want นะครับเห็นไหมครับ want เนี่ยห้ามใช้เป็น present continuous นะครับ ก็เลยใช้เป็น present simple Tom ไม่ต้องการนะครับ ที่จะจัดงานปาร์ตี้เล็กๆ Our friends เพื่อนๆหลายคนและ are relative and relatives ตัวทีครับ แล้วก็ญาติญาติหลายๆคน are coming นะครับ แปลว่าจะมา หรือกำลังมาก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว แต่เขาบอกว่าจะจัดพรุ่งนี้ tomorrow ก็จะมานะครับนะยังไม่มาจะมานะครับ I ฉันนะครับ hope หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ he like เขาจะชอบนะครับ my presents ของขวัญของฉัน anyway อย่างไรก็ตาม I have to go now ตอนนี้ฉันต้องไปแล้วล่ะ Mom คุณแม่ need เห็นไหมครับ need เนี่ย want ห้ามใช้เป็น present continuous นะครับ ให้ใช้เป็น present simple คุณแม่นั้นต้องการ some help ต้องการคนช่วยเหลือ หรือว่าต้องการการช่วยเหลือ talk to you later ก็ค่อยคุยกันใหม่นะ จากซูแล้วก็ พี เอส พี เอส นี่นะครับ เป็นภาษา อ่าละตินนะครับนะย่อมาจากคำว่า postscriptum นะครับ postscriptum แปลเป็นไทยนะครับ แปลว่าข้อความสุดท้ายหรือปลอนะครับนะในภาษาไทยสมัยก่อนนะครับนะในการเขียนจดหมายเขาจะใช้ว่าปลอจุดนะครับปลอแปลว่าปลายลิขิตนะครับนะก็คือข้อความสุดท้ายนั่นเอง โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าต้องการเน้นนะครับ นิดหนึ่งว่าตรงไหนใช้เป็น present simple ตรงไหนใช้เป็น present continuous นะครับ เช่นข้อหนึ่งนะครับนะจะเกิดขึ้นนะครับ tomorrow ให้ใช้เป็น present continuous นะครับอ่าข้อสองอ่าเรามีเรากำลังยุ่งนะครับ เรายุ่งเนี่ยยุ่งนะครับเป็นคำ adjective นะครับคำ adjective ต้องใช้คู่กับ verb to be นะครับ เพราะฉะนั้น be นั้นนี่คือแทน verb to be ก็ใช้เป็น are นะครับนะไม่ใช้ว่า we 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 are being very busy ก็ไม่ลืมใช้นะครับแปลว่าเรากำลังยุ่งให้ใช้ว่าเรายุ่งนะครับนะอ่าเป็นต้นนะครับ ส่วนประโยคสุดท้ายนะครับ want นะครับเขาห้ามใช้เป็น present continuous ก็เลยใช้ว่า do you want นะครับ ใช้ do you want นะครับ ซึ่งเป็น present simple นะครับ แต่ถ้า are you wanting ไม่ใช้นะครับนะ ก็เลยใช้เป็น do you want คุณต้องการที่จะมาร่วมงานปาร์ตี้ใช่หรือไม่ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ชื่อแดงนะครับ บอกว่าไม่ไปเล่นน้ำสงกรานต์หรือครับก็ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวหลังจากไลฟ์สดเสร็จคุณครูก็อาจจะนำลูกเมียนะครับ สมาชิกในครอบครัวไปเที่ยวสงกรานต์กันนะครับนะก็สนุกสนานกันตามประเพณีพอตามอัธยาศัยนะครับนะไม่มากไม่มายนะลูกนะ โอเคครับก็ไปต่อนะครับผม ข้อที่ แปด นะครับคำสั่งบอกว่า complete the question จงทำคำถามเหล่านี้ให้สมบูรณ์นะครับ then แล้วให้ตอบ answer them นะครับ ให้ตอบคำถามเหล่านั้น about เกี่ยวกับตัวคุณเองนะครับ นี่นะครับคือคำสั่งนะครับนะ เดี๋ยวคำสั่งใส่สีให้หน่อยอ่านะครับ ข้อแรกนะครับนะ นี่เลยข้อแรกตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับนะเขาบอกว่า do you celebrate your birthday with your friends and family แปลว่านะครับ คุณเฉลิมฉลองอ๋อนี่คำสั่งอยู่นี่โทษทีนะครับคำสั่งแปลอยู่นี่ อันนี้คำแปลของข้อหนึ่งนะครับนะโทษทีนะครับคำแปลของข้อหนึ่งคุณเฉลิมฉลองวันเกิดของคุณกับเพื่อนๆและครอบครัวใช่หรือไม่นะครับ ก็ให้ตอบว่า yes ถ้าถาม do you ก็ต้องตอบ yes I do นะครับ หรือว่า yes I am นะครับ หรือว่า no I don't อ่าไม่ใช่ yes I am โทษทีครับ do you ตอบ yes I do นะครับ นะครับ หรืออตอบ no I don't นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ โอเค เรามาทำข้อที่ สอง กัน ข้อที่ สอง นะครับ นักเรียนจะตั้งเป็นประโยคคำถามเนี่ย นักเรียนเรียนมากับครูพี่นานคงจะจำได้แล้วนะครับนะ ว่าจะนำมา verb to be หรือ verb to do หรือ verb to have ซึ่งมีอยู่ สาม verb เท่านั้นมาใช้ ให้จำอย่างนี้นะครับนะ คือให้ดูว่ามีคำกริยาอยู่หรือไม่ ประโยคนี้นะครับ have เป็นคำกริยานะครับ ไม่ใช่เป็น verb to have นะ be จุดคือคำกริยา ประโยคนี้ bake นะครับ ซึ่งแปลว่าอบนะครับ เป็นคำกริยา ประโยคนี้นะครับ get นะครับ เป็นคำกริยา เพราะฉะนั้นเมื่อมีคำกริยาอยู่ให้เอา verb to do มาช่วย ก็กลายเป็น ประโยคว่า do you have a birthday party นะครับ แปลว่าคุณมีงานปาร์ตี้วันเกิดใช่หรือไม่นะครับ ก็ตอบ yes I do หรือ no I don't ข้อที่ สอง ก็เหมือนกันนะครับ ใช้ verb to do นะครับ your mom นะครับ คุณแม่เป็นเอกพจน์นะครับ ก็ต้องใช้คู่กับ does yes does your mom bake a cake คุณแม่ของคุณอบเค้กใช่หรือไม่นะครับ ก็ตอบว่า yes she does หรือ no she doesn't ข้อที่ สี่ ก็เหมือนกันนะครับ you นะครับ ต้องใช้คู่กับ do ก็เป็น do you get a lot of presents คุณได้รับของขวัญมากมายใช่หรือไม่นะครับ ถ้าใช่ก็ yes I do ถ้าไม่ใช่ก็ no I don't โอเคนะครับ คุณครูไปไวนิดหนึ่งนะ ไปข้อที่ เก้า ต่อนะครับ ข้อที่ เก้า เขาบอกว่า put the verb ทำคำกริยา in bracket ในวงเล็บนะครับ ให้เป็น present simple หรือเป็น present continuous นะครับ นี่คือคำสั่ง โอเคนะครับ มาดูกันต่อนะครับนะ เป็นการเขียนโปสการ์ดนั่นเองก็ลงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ Dear Julie นะครับ Julie ที่รักนะครับ นี่คือคำแปล Greeting from Australia นะครับ เป็นการทักทายมาจากประเทศออสเตรเลีย Victoria นะครับ เป็นเมืองหลวงเอ่อเป็นเมืองเมืองหนึ่งในประเทศออสเตรเลียนะครับ is amazing be ในที่นี่คือ verb to be Victoria นะครับ เป็นเอกพจน์นะครับ เป็น present simple ก็เลยใช้ is นะครับ is amazing amazing เป็นคำ adjective นะครับ ใช้คู่กับ verb to be เห็นไหมครับ นี่วิธีการการตอบและก็ตอบแบบเข้าใจนะครับ We stay at a hotel near the beach พวกเรานะครับนะ Are staying นะครับ are staying ในที่นี้คุณครูแปลว่า พวกเราจะนะครับนะ อ่า present continuous tense นะครับ บอกแล้วว่าใช้ในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้นะครับ แปลว่าพวกเราจะไปพักอาศัยอยู่ที่โรงแรมอยู่ใกล้กับชายหาด It is นะครับ เห็นไหมครับ be ตัวนี้ก็แปลใช้แทนคือ is อีกนะครับ It is hot มันเป็นอากาศร้อนและก็มีแสงแดดจ้า Right now ตอนนี้นั้น I นะครับ sunbath แปลว่าอาบแดดนะครับ ฉันอาบแดดก็ต้องเป็นปัจจุบันก็ต้องเป็น present continuous นะครับ ก็คือ I am sunbathing ฉันกำลังอาบแดด นะครับ เดี๋ยวใส่คนละสีดีกว่านะครับ ฉันกำลังอาบแดดอยู่ while ในขณะที่ซูนั้น is watching กำลังดู some people ผู้คนบางคน they ผู้คนบางคนเหล่านั้นกำลัง are making นะครับกำลังทำทำอะไรครับ sand sculpture ก็คือประติมากรรมทรายนั่นเอง They are great พวกเขาพวกเขาทำได้ดีทำได้เก่งมาก Tonight วันนี้ We นะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น are going นะครับ to a beach uh, to a beach party เราก็จะไปร่วมปาร์ตี้ที่ชายหาด I can't wait I can't wait แปลว่าฉันไม่สามารถรอคอยในที่นี้หมายถึงว่าฉันอยากจะให้ถึงนะครับ เวลานั้นใจจะขาดอยู่แล้วนะครับ ความหมายก็ว่าฉันไม่สามารถรอคอยเนี่ย คืออยากให้ถึงไวๆนั่นเองนะครับ Is it raining there หมายถึงว่าที่นั่นฝนตกหรือเปล่านะครับ ฝนกำลังตกหรือเปล่านะครับ ใส่คำว่าใส่คำว่ากำลังก็ได้นะครับนะเพราะเป็น present continuous tense อ่าที่ที่นั่นฝนกำลังตกหรือเปล่านะครับ ใส่คำว่ากำลังเข้าไปก็ได้นะครับ เป็น present continuous tense อ่า bye for now bye แปลว่าลาก่อน for สำหรับ now ตอนนี้ ลาก่อนสำหรับตอนนี้นะครับ ก็เลยแปลว่าวันนี้แค่นี้ก่อนนะอ่าก็แล้วแต่สำนวนนะครับจากเฮเลน โอเคนะครับ นักเรียนดูนะครับว่าประโยคไหนใช้ present simple และ present continuous tense เพราะอะไรตามที่คุณครูได้อธิบายไปแล้วนะครับคุณครูไปเร็วเลยนะครับ ไปหัวข้อที่ สิบ ต่อ หัวข้อที่ สิบ บอกว่า work in pair นะครับ ก็คือให้ทำกันเป็นกลุ่มนะครับอ่าเป็นคู่ตัวทีครับไม่ใช่เป็นกลุ่ม ให้จับคู่กับเพื่อนนะครับ ระหว่าง A กับ B form แปลว่าทำรูปแบบขึ้นมานะครับทำประโยคคำถามขึ้นมาให้สมบูรณ์นะครับ โดยการใช้ present simple tense หรือว่า present continuous เช่นเคยนะครับ และแล้วก็ให้ตอบคำถามเหล่านั้นด้วยนะครับ เช่นข้อหนึ่งเขาทำมาให้แล้วว่านะครับนะครับก็เรียงมาให้อย่างนี้แล้วก็เรียงสมัยนะครับเป็น Is your friend going to a party this weekend? เพื่อนของคุณนะครับนะ your friend เป็นเอกพจน์เพื่อนของคุณใช้คู่กับ is นะครับ going ก็แปลว่าจะนะครับ is going ไม่ได้แปลว่ากำลังนะ จะไปร่วมงานปาร์ตี้ this weekend ในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้หรือไม่ ถ้าใช่ก็ yes he is ถ้าไม่ใช่ก็ no he isn't นะครับ นี่คือคำแปล ข้อที่สองก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเขาให้มาอย่างนี้นะครับ เราก็มาแต่งเสียใหม่เป็นนะครับ Are you having นะครับ you นะครับ ต้องคู่กับ are แล้วก็ have ก็ต้องเติม ing นะครับ เป็น present continuous tense นะครับ แต่เวลาแปลไม่ได้แปลว่ากำลังมีนะครับ แต่แปลว่าจะนะเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในในอนาคต คุณจะมีคาบเรียนนะครับใน at the moment ก็คือในตอนนี้นะครับ ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็ yes I am นะครับไม่ใช่ก็ no I am not นะครับ ทีนี้ ถามว่าทำไมใช้ present continuous tense นะครับ เพราะเป็นเหตุการณ์ที่กำลังอาจจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าใช้เป็น present simple tense ถูกไหม Do you have a lesson at the moment? Do you have แปลว่าคุณมีนะครับ คาบเรียน ในตอนนี้หรือไม่ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ใน moment เนี่ยแปลว่าตอนนี้นะครับ ประโยคนี้นะครับจะแปลว่ากำลังมีก็ได้นะครับ ถึงไม่แปลว่าจะก็แปลว่ากำลังก็ได้นะครับ เพราะคำว่า at the moment เนี่ยแปลมันแปลว่าตอนนี้ เพราะฉะนั้นเราจะแปลว่ากำลังก็ได้นะครับ คุณกำลังมีคาบเรียนในตอนนี้ใช่หรือไม่นะครับ เดี๋ยวข้อนี้คุณครูคิดว่าเอาเป็นว่ากำลังนะครับนะ กำลังมีจะถูกกว่านะครับ เพราะมันมีคำว่า moment อยู่นะครับ moment แปลว่าในตอนนี้นะครับนะก็ต้องแปลว่ากำลังดีกว่านะครับนะ โอเค ไปข้อที่สอง คุณกำลังสวมนะครับชุด ในตอนนี้นะครับ นี่ตอนนี้มีคำว่า now เพราะฉะนั้นประโยคนี้ให้แปลว่ากำลังใส่นะครับกำลังใส่ในนี้เวลาเราแปลเราอย่าแปลว่ากำลังใส่นะครับ ตอนนี้คุณใส่ชุดแล้วหรือยังนะครับนะ อย่าแปลว่ากำลังเพราะกำลังใส่ในที่นี้หมายถึงว่าเพิ่งออกจากห้องน้ำมากำลังใส่มันไม่ใช่นะครับนะ ภาษาอังกฤษเขาใช้อย่างนี้ หมายถึงใส่อยู่แล้วนั่นแหละนะครับ ข้อที่สี่ถ้าใช่ก็ตอบตอบ yes นะครับ ไม่ใช่ก็ตอบ no เหมือนเดิม ข้อที่สี่นะครับ Are you eating a sandwich now นะครับ now นะครับเห็นไหมครับ มีคำว่า now เพราะฉะนั้นก็คือกำลัง คุณกำลังกินแซนด์วิชอยู่ในตอนนี้ใช่หรือไม่นะครับ ถ้าใช่ก็ตอบ yes I am ถ้าไม่ใช่ก็ no I am not No I am not นะครับ โทษทีนะครับ ไม่ใช่ no I don't แหมดีนะครับ คุณครูเหลือบไปเห็นซะก่อน No I am not นะครับ ตอบ are you ต้องถาม are you ต้องตอบ no I am นะครับ no I am not ข้อที่ห้านะครับ ข้อนี้ดูให้ดีนะครับนะพิเศษกว่าข้ออื่นนั่นก็คือว่า นะครับ มีคำว่า on Fridays นะครับ เติม s นะครับ คุณครูก็เลยแต่งให้เป็น do your parents go shopping on Friday แปลว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณไปซื้อสินค้าทุกๆวันศุกร์ใช่หรือไม่ ถ้าใช่นะครับก็ตอบ yes อะไรครับ เดี๋ยวคุณครูยังไม่ได้เขียนให้ ถ้าใช่ก็ตอบ yes อ่า ถ้าใช่นะครับ ก็ตอบ yes yes อะไรครับ อ่าถ้าใช่ตอบ yes อะไรครับ นักเรียน พ่อและแม่นะครับ เป็นพหูพจน์นะครับ ต้อง yes they are นะครับ yes they are อ่า yes they do ตัวทีครับ ตามด้วย do ถ้า no ก็ no they don't นะครับ นะ อ่า No they don't. ทีนี้นะครับข้อสังเกตทำไมข้อนี้จึงได้ใช้ present continuous tense นะครับอ่าทำไมใช้ pre อ่าข้อนี้ทำไมไม่ใช้นะครับ present continuous tense นะครับ เพราะว่านะครับถ้าเป็น present continuous tense นี่เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นอ่า verb to be กับ ing นะครับ Are your parents อ่านะครับ going shopping on Friday ซึ่งแปลว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับกำลังไปหรือว่าจะไปซื้อสินค้าทุกๆวันศุกร์ใช่หรือไม่มันก็ถูกหลักไวยากรณ์เหมือนกันนะครับนะถูกหลักไวยากรณ์นะครับนะไม่ได้ผิดอะไร แต่นะครับนะคำว่า on Friday เนี่ยซึ่งแปลว่าทุกๆวันศุกร์นะครับนะเพราะ Friday เติม s เนี่ยมันหมายถึงการกระทำที่กระทำขึ้นบ่อยๆนะครับเป็นประจำ เพราะฉะนั้นกฎของการใช้ present simple tense นะครับนะเขาบอกว่าถ้าเหตุการณ์ที่กระทำบ่อยๆ เป็น routine เป็นงานประจำนะครับ ให้ใช้ present simple tense เท่านั้น จึงใช้ do นะครับ do เป็น present simple tense นะครับ แต่ถ้า are your parents going นะครับเป็น present continuous tense นักเรียนเข้าใจแล้วหรือยังครับ ข้อนี้ถึงได้เป็น present simple tense นะครับ ซึ่งต่างจากข้ออื่น โอเคเข้าใจไหมครับ ถ้าไม่เข้าใจนะ นักเรียนก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้ หรือให้กลับไปฟังนะครับนะย้อนเทปไปฟังหลาย ๆ รอบนะครับ นักเรียนก็จะเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะคุณครูพยายามอธิบายให้กระชับได้ใจความนะครับ ไม่เยินเยอะ โอเคครับ ไปหัวข้อสุดท้ายของหน้านี้นะครับ คือหัวข้อที่ สิบเอ็ด ให้แบ่งเป็นกลุ่มนะครับ ให้แบ่งเป็นกลุ่มนะครับนะ แล้วก็ collect information ให้รวบรวมข้อมูลนะครับ about เกี่ยวกับ how people celebrate carnival in Rio เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับผู้คนได้เฉลิมฉลองนะครับ งานรื่นเริงในเมืองริโอริโอก็คือเมืองริโอเดจาเนโรนะครับ ซึ่งอยู่ในประเทศฟิลิปอ่าประเทศบราซิลทีครับ ให้ write a short paragraph ก็คือให้เขียนย่อหน้าสั้นๆนะครับ about it เกี่ยวกับประเพณีนะครับในเมืองริโอนั้น for an international school magazine เพื่อที่จะนำไปลงในวารสารนักเรียนนานาชาตินะครับ แล้วก็ให้ present it ให้นำเสนอมันต่อเพื่อนๆในชั้นเรียนนะครับ คุณก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ในเว็บไซต์นี้นะครับ ชื่อเว็บไซต์นี้นี่คือคำแปล คุณครูก็เลยนำมาเขียนให้อย่างนี้นะครับว่านะครับ Carnival is the biggest festival in uh, Rio. Carnival นะครับ ประเพณีรื่นเริงนะครับ เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประในเมืองริโอ มันก็คือ is take place take place เป็นอ่า phrasal verb นะแปลว่าเกิดขึ้นนะครับนะ แปลว่าเกิดขึ้นจัดขึ้น มันถูกจัดขึ้นในกลางเดือนอในกลางฤดูร้อนนะครับ Usually โดยปกติแล้วก็จะในเดือนกุมภาพันธ์ but แต่ว่านะครับ the date วันที่ที่จะจัดนั้นก็จะ change จะเปลี่ยนไปทุกๆปีนะครับนะไม่ได้เป็นวันที่ระบุแน่นอนว่า สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายน เหมือนกับวันสงกรานต์ในในวันนี้นะครับ ซึ่งคุณครูกำลังไลฟ์สดเนี่ยวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สมัยก่อนวันที่ สิบสาม วันเดียวนะครับ เป็นวันสงกรานต์แต่ช่วงหลังนี้ก็จัดให้เป็น สาม วันนะครับ It lasts for four days last ในที่นี้นะครับ หมายถึงว่าใช้เวลานะครับ ใช้เวลาจัดอยู่ สี่ วันนะครับนะ And people ผู้คน from all over the world จากทั่วโลก go จะไปที่นั่นสู่ to celebrate it ก็คือเพื่อที่จะไปเฉลิมฉลองงานนั้นนั่นเอง People ผู้คนก็จะ watch a samba parade Samba นะครับเป็นเอกลักษณ์ของประเทศบราซิลนะครับ ก็คือกระบวนแห่แซมบ้า at the Sambodrome นะครับ ก็คือจะขึ้นไปชมที่ Sambodrome where ซึ่งเป็นสถานที่ผู้คนนะครับ people dance นะครับ เต้นรำกัน in street บนถนนในถนน and wear amazing costume ก็ใส่ชุดที่วิลิศมาหรานะครับ แปลกตาแปลกแปลกหูแปลกตานะครับ แปลกตานะครับนะ ก็สวยๆงามอัศจรรย์ There are also a lot of street party ก็จะมีงานเลี้ยงนะครับมากมายบนถนน that ซึ่งนะครับ take place นะครับ เมื่อกี้แปลไปแล้วก็คือถูกจัดให้มีขึ้น all over the city ทั่วทั้งเมืองเลย People play music นะครับ ผู้คนก็จะเล่นดนตรีนะครับ จะเต้นรำแล้วก็ใส่ชุดที่มหัศจรรย์นะครับ แล้วก็ have lots of fun แล้วก็สนุกสนานกันอย่างยิ่งเลยนะครับ นี่คือคำแปล เรียนกับครูอภินันท์นะครับ จะแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาแปลให้เห็นเป็นประโยคนะครับ นักเรียนจะได้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าที่แปลไปเมื่อกี้แปลว่าอะไรบ้าง ถ้าไม่มาเขียนให้เป็นประโยคก็จะจำไม่ได้นะครับสำหรับนักเรียนบางคนนะ โอเคครับ แล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์ตามอักษรวิ่งนะครับ สไตล์การสอนของครูอภินันท์แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ วันนี้นะครับเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์นะครับ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่คุณครูกำลังไลฟ์สดอยู่ณวันนี้นะขณะนี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จงมีความสนุกสนานในวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับ วันสงกรานต์วันครอบครัวนะครับ แล้วก็ สนุกสนานกันก็อย่าลืมนะครับ ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ เพราะอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้ในทุกขณะนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็